สวัสดีค่ะเพื่อนๆเกษตรที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel ค่ะ วันนี้แม่วีจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูบอนสีช้างเผือกใบบัวค่ะ นี่ค่ะสีสวยงามนะคะ ลำต้นแข็งแรง แตกกอดีแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ สีสวยๆนะคะ ใบสวยงาม สีสวยงามนะคะเพื่อน สีชมพูปิ้งเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ใบสวยๆงามๆแบบนี้นะคะ นี่เลย ถ้ามาเจอเจ้าหนอนนะคะ เจ้าหนอนกัดกินใบค่ะเพื่อนดูสิคะ โอ้ยใบสวยๆงามๆของแม่วีนะคะเพื่อน นี่ค่ะ แหว่งไปหมดเลยค่ะ ดูสิคะ แตกต่างกันเลยนะคะ นี่ค่ะใบใหญ่ใบสวยนะคะ มาโดนเจ้าหนอนกัดกินซะแล้วนะคะเพื่อน เมื่อมาเจอเจ้าหนอนบุกแบบนี้นะคะเพื่อนใบสวยๆงามๆของแม่วีนะคะ จะไม่สวยอีกแล้วนะคะเพื่อนแม่วีก็จะมีสูตรนะคะ มีวิธีกำจัดค่ะเพื่อน กำจัดและขับไล่หนอนมดแมลงนะคะ พวกเพลี้ยต่างๆเลยนะคะเพื่อนนี่ค่ะแม่วีก็จะมาจัดการเลยนะคะ จะได้ไม่ ทำให้บอนสีของแม่วีนะคะ ไม่สวยไม่งามนะคะเพื่อน วันนี้แม่วีก็จะมาใช้สิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆเป็นสิ่งที่ช่วยนะคะ กำจัดและไล่ขับหนอนนะคะมดแมลงเพลี้ยต่างๆนะคะเพื่อนที่มากัดกินบอนสีนะคะเพื่อน นี่ค่ะ จะเป็นอย่างไรนะคะจะเป็นอะไรนะคะ ตามแม่วีไปดูเลยค่ะเพื่อน เจ้าหนอนเขียวนะคะหนอนร้ายค่ะเพื่อนก็จะได้หนีไปเลยนะคะเพื่อนนี่ค่ะอุ้ยตัวใหญ่มากเลยนะคะ โอ้ไม่กล้าจับเลยนะคะเพื่อนนี่ค่ะแม่วีก็จะต้องใช้สูตรนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อน บอนสีนะคะสตรอเบอรี่สตาร์ค่ะนี่เลย กัดจนแหว่งเลยนะคะเพื่อนนี่เลยค่ะ ก็จะมีไข่ด้วยนะคะ แม่วีก็จะใช้สิ่งนี้เลยค่ะเพื่อน น้ำหมักใบสะเดานะคะเพื่อนก็จะมีสะเดาแก่นะคะใบสาบเสือยาเส้นเหล้าขาวน้ำส้มสายชูนะคะ ก็น้ำเปล่านะคะผสมกันนะคะเพื่อนแม่วีก็ได้ทำไว้แล้วในคลิปก่อนๆนะคะนี่แม่วีก็หมักไว้แล้วนะคะเพื่อน ใบสะเดาก็จะมีรสขมค่ะ ยาเส้นก็กลิ่นฉุนนะคะ เหล้าขาวก็เหม็นค่ะ เหม็นฉุนเลยนะคะ ใบสาบเสือก็จะมีกลิ่นฉุนนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ ก็จะช่วยขับไล่มดแมลงต่างๆได้นะคะเพื่อน น้ำหมักใบสะเดานะคะเพื่อนไม่เป็นอันตรายนะคะ เพราะจะเป็นสมุนไพรค่ะ ไม่เป็นอันตรายนะคะ ไม่มีสารเคมีค่ะเพื่อนนี่ค่ะ เดี๋ยวแม่วีก็จะมาเริ่มวิธีการใช้เลยนะคะเพื่อนนี่เลยค่ะ น้ำหนึ่งฟอกกี้ค่ะ แม่วีก็จะเติมนะคะ น้ำหมักใบสะเดาค่ะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนนี่เลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เมื่อครบแล้วนะคะเพื่อนให้เพื่อนๆนะคะ ปิดฝานะคะ แล้วก็นำไปฉีดพ่นนะคะ ได้ผลนะคะเพื่อน สูตรนี้เป็นสูตรธรรมชาติค่ะเพื่อนนะคะ ใช้นะคะควรใช้บ่อยๆนะคะนะคะ ฉีดพ่นบ่อยๆนะคะ จึงจะได้ผลนะคะ เราฉีดพ่นนะคะ สามวันหรือว่าหนึ่งอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะคะเพื่อน เราจะฉีดพ่นบ่อยๆนะคะเพื่อน ก็จะทำให้พวกหนอนมดแมลงนะคะ หนีไปได้นะคะเพื่อนนี่ค่ะ ใช้สูตรนี้นะคะ น้ำหมักใบสะเดาค่ะเพื่อน ไปเลยค่ะ เราไปฉีดไล่หนอนไล่มดไล่แมลงนะคะ หนอนเขียวบุกค่ะเพื่อนนี่เลยค่ะ โอ้โหกัดจนแหวกเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนดูสิคะ ไม่สวยเลยนะคะเพื่อน พวกหนอนนะคะ พวกหนอนมดแมลงนะคะ เพี้ยกันเพื่อนนี่ค่ะ ดูสิคะแหว่งเลยค่ะเพื่อน แม่วีก็จะใช้น้ำยานะคะเพื่อน ฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดตรงใต้ด้วยนะคะเพื่อน ใต้ใบค่ะ นี่ค่ะ ลงกระถางนะคะ ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อน ช้างเผือกใบบัวค่ะ นี่ค่ะ ใบแหว่งๆแบบนี้นะคะ พวกหนอนนะคะ เพลี้ยแมลงนะคะเพื่อนนี่นะคะ นี่ค่ะ เราฉีดพ่นเลยนะคะเพื่อน นี่ค่ะ ฉีดพ่นเลย ฉีดพ่นเลยนะคะ ใช้น้ำยาสูตรนี้เลยค่ะเพื่อน น้ำยาสูตรนี้นะคะเพื่อนแม่วีก็จะใช้นะคะ ใช้บ่อยๆนะคะเพื่อน สามวันใช้ทีหนึ่งนะคะ หรือว่าอาทิตย์หนึ่งก็ใช้ทีหนึ่งค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นสูตรนะคะ น้ำยาไล่เพลี้ยไล่หนอนนะคะ ก็จะเป็นสูตรธรรมชาติค่ะเพื่อน เราก็ควรใช้บ่อยๆค่ะ ตอนแม่กุสุมาค่ะเพื่อนฉีดพ่นเลยค่ะ นี่ค่ะพวกหนอนนะคะ ก็จะชอบมาตอนกลางคืนนะคะเพื่อนนี่ค่ะ มากัดกินใบบอนสีนะคะ เราฉีดพ่นได้ค่ะเพื่อนป้องกันไว้เลยค่ะเพื่อน เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะเพื่อนบอนสีโบราณนะคะ สวยๆงามๆแบบนี้นะคะ เราฉีดป้องกันเลยค่ะ จะได้ไม่มีหนอนพวกเพลี้ยพวกแมลงนะคะ มดต่างๆนะคะ ฉีดพ่นได้เลยค่ะ ฉีดพ่นลงกระถางเลยนะคะ เมื่อเราใช้สูตรนี้นะคะเพื่อนกำจัดหนอนมดแมลงนะคะ นี่ค่ะพวกเพลี้ยต่างๆนะคะเพื่อนบอนสีของเราก็จะได้สวยงามค่ะเพื่อน นี่เลยค่ะสีสวยงามนะคะ ใบใหญ่นะคะ ต้นอวบนะคะลำต้นแข็งแรงแต่กอดีนะคะ ใบก็จะสวยงามๆนะคะ จะไม่แหว่งอีกแล้วนะคะเพื่อนนี่ค่ะลำต้นเขาจะแตกกอเยอะนะคะ เพราะว่าไม่มีมดแมลงนะคะ มารบกวนนะคะเพื่อนนะคะบอนสีของเราก็จะได้เติบโตดีนะคะ แตกกอดีนะคะเพื่อน เพื่อนๆก็ลองนำไปทำนะคะ สูตรนี้นะคะ ได้ผลนะคะเพื่อนๆ แต่เราควรใช้บ่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปแม่วีจนจบค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ